สวัสดีครับอยู่กับ C.O.M TV CS กับแบบ Herobrine Return นะครับ กับมาสองคนไป
กับไอ้เหี้ยไอรอนแมนกับผมสเลนเดอร์แมนนะครับ
เหรอวะแต่
อ่ะ
แล้วก็ไอ้หน้าดำ
กูฟัง
ไอรอนแมนวันนี้ผมจะให้คุณลุยครับ คุณแก้ปริศนาเองครับ ไอ้เหี้ยหน้าดำอย่าไปยุ่ง
ส้นตีนเนี่ย
เขาจะแก้ปริศนาได้ไหมว่าติดตามว่าคลิปนี้เสียเวลาเริ่มต้นไปเท่าไหร่ อันนะ
เออดิ
อ่ะ fail <laughs> fail นะ ผมแก้ให้เองอ้าว มึงหยิบไปเลยเนี่ย มัน fail ครับ ดู ใส่อีกอันนึงเลย เฮ้ย กูเป็น game mode แล้ววะ ขออนุญาตปรับ game mode สักครู่ครับ
แหม
โอเค นะ กด normal ครับ แล้วก็ ไปเลย
เออ
อาเบะอาเบะอาเบะ
เฮ้ย เราบอกจะให้กูแก้เองวะ
อาเบะ save ครับ save นอน save
ถึงก็แหลกอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่ใช่ อะไรวะ
เรา
พอใช่
ถึงกับแหลกอ่ะ
มี ชิปหาย มาหยิบของมาเร็วครับ
ไหนบอกจะให้กูนำวะ
หยิบหนังสือด้วยนะ
ไอ้โค
มันเป็น quest
โอเครู้อยู่รู้อยู่ ดูพวกมึงเล่นกันอยู่
เดี๋ยวแป๊บนึงทำไมมันมืด
จริงๆไม่ได้ดูหรอก
เหรอ เอาจริงยังไม่ได้อัพเลยนะ ถ่ายเมื่อวานเนี่ย fail ไฟหายเอ้ย
เออ
ไฟหายนะฮะ ให้บวกให้บวกให้บวกครับ
เฮ้เท่จังเลย
บวกให้หมดครับ
ไม่ได้เลย
แต่ยังมีโซแล้วไอ้เหี้ย
ได้แหละข อบ้างอะไรก็ได้สักอย่าง
ยังไม่แดก
ไปต่อ
เก็บเนื้อไว้ใช่ไหมเก็บเนื้อปะ
เก็บเนื้อไว้กินที่หลังครับ
ไม่เนื้อเนี่ยเนื้อเนี่ย
เนื้อซอมบี้เหรอเก็บไว้
เนื้อผิด เออ
เก็บไว้
โอเคเก็บอยู่ ได้รองเท้าบวกสอง
เก็บไป ใส่จะใช้เลยก็ได้นะ
ใช้เลย ใช้ดีกว่าว่ะเดี๋ยวเก็บอันนี้ให้มันไม่ต้องเจ็บ
เอ้า มึงโดกูตลอดเลยนะไอเนี่ย
ใครครับไคโดครับ
ของใกล้พังก็ปล่อยมัน
เฮ้ยไอ
วิ่งผ่านหน้ากูเลย
ธนูปักหัว
เฮ้ยขอดำดิขอนำบ้างดิไหนจะให้กูนำเนี่ย
มาให้นำอ่ะนำ
นี่เหรอ
ถ้าพี่แกรู้เรื่องแล้ว โอ้ ผมรู้สึกได้
แล้วเราก็ไปรัดโอเค
นี่ได้ดาบดาบแหลมคมโหดีจัง
ฮีโร่บราย
เก็บไว้ก่อนดีกว่า
พิงแม่งอยู่นั่นแหละ
ใช้ให้หมดเลย
อุ๊ย
เท้าเก็บไว้ เอาด้วยจ้า โอ้โหไปกันไม่รอกันเลย
ก็มึงมัวแต่ทำอะไรอยู่ล่ะ
ก็นั่งหาของอยู่เนี่ย
ใครไม่ดูดใครไม่ดูดสกอบไปวะเมื่อกี้
มีหมวกอันนึงอะเอาป่ะ
เอามาดิ เอาหมด กูงก
ไป
อ่ะไปต่อ
เอาไป ให้ไปเลย
ให้มันตรงกับทางเดินบ้าง
ส้นตีนเถอะ ไม่เอ็นชานไม่บอก
ไปเลย Slender Man นำ
Slender Man ที่ไหนผมคือไรคนไรหน้า
อ๋อ ไอ้หน้าขาว
ไป คนไร้หน้าไร้ตาสังคม
ใครเอาไว้สัตว์แรง
<laughs> quest log ต้องอ่านไม่ต้องอ่านหรอก
เดี๋ยวค่อยอ่ะโอ้ย อันนี้นะครับมันจะกระตุกนิดนึงนะฮะ
อะไร อุ้ย
ฮีโร่บราไฮ
อะไร อะไร
ฮีโร่บาย
ออกไม่ได้อ่ะ
เพราะมันยังไม่ให้เราออกไง
โอ้เด็กใหม่
ทำไงอ่ะ ต้องทำไงอ่ะ
ก็รอก่อนดิรอพวกเราบ่นจบก่อน จนกว่าไอ้เหี้ยเนี่ยจะไปอ่ะ
อ๋อ โอ้โห คืออะไรเนี่ย
เฮ้ยเกมค้างกระตุกขออภัยครับ
อะไรตัวข้างบนเนี่ย
คือเจออันเนี้ยแม่งกระตุกสัตว์อะ
กระตุกโทษทีนะครับ ทำไมมันสมอลนิกมันมีอยู่หนึ่งเอง
fuck wish fuck wish
วะ เฮ้ยเขามีดวงวิญญาณหนึ่งอันเองอ่ะ
กระตุกอือหือ
เก็บไว้ก่อน กระตุกสัตว์
กระตุกเต็มที่เลยครับ
ขอโทษนะครับ ถ้าเกิดกระตุก ถ้าเกิดกระตุกก็ขอ
มึงอัดเหรอครับกูอัดครับ
โอ้ย ไอ้ก็ระเบิดจังเลยเฮีย
น่าตกใจไหมล่ะ แม่งระเบิดทีแม่งกระตุกชิบหาย
พอครับ หมดยัง
เฮ้ยจบยัง โอเคจบแล้ว ลดสักทีสิครับ
เฮ้ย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 
หยิบ
ขอด้วย
เร็วเร็วต้องเร็วไว้ก่อน
เอาหมด ก็มึงรู้ทางอ่ะเนาะ เย็ดเป็ดตกเลย
เฮ้ยไปตกเลย
ต้องขึ้นไปปะเนี่ย
ไม่ต้องแล้ว แล้วขึ้นมาทำไมหรอ
ก็ไม่เห็นมึงขึ้นกันนะ ไม่กินเนื้อและเกลียดกิน
นี่เรามีเนื้อไก่ไว้แดก
ว่าไงต่อ ไปดูวิกเตอร์ดีกว่า วิกเตอร์
เอาให้เราไปโดของนะฮะขั้นแรกก็คือต้องลงโดของก่อน
นั่นสิ
เป็นชีวิตจิตใจครับ มันห้ามกันไม่ได้หรอกครับเรื่องนี้ กางรองเท้าส้นตีนธนู คุณเบสครับ
จ๋า
เอาไปดาบเทพ
จริงๆกูก็โอ้โหกูก็มีเหมือนมึงนะ แต่ว่ามันของกูใกล้พัง
แต่อันนี้แม่งไม่พังครับ
เมาใกล้พังกันคือลายอะไร
หยิบหยิบ เจออะไรหยิบให้หมดครับ จะจบบล็อกหาพี่มึงเหรอ ไอสัตว์กูตกใจนึกว่าเสียงอะไร
<laughs>
ไปดูของบ้านอื่นต่อ
ป่ะ
มันเป็น
ไอ้ไต้น่าจะได้เยอะสุดอะ
ไอเนี่ยอะไรวะคือเขาเรียกแบบเป็นสันดานเป็นโรคจิตอะฮะ คือถ้าไม่โดนเนี่ยมันจะอยู่ไม่ได้
เหรอ
คุณริวหรือไงวะ
อันนี้ริวยุ่งไม่ได้ริวไหนริวไหนพาดพิงเนี่ย เหี้ยเดี๋ยววิดีโอกูโดนแบนเดี๋ยวคลิปกูโดนแบนหรอไอ้สัตว์
สปอต หรอ
เรื่อง รื่อง
เฮ้ยผมมีรองเท้าให้พวกคุณด้วยแหละ
เย่ได้หมวก นี่เก็บไว้ ใช้เลย
อยู่ไหนครับ
อยู่ข้างหลังจ้ะ
ไหนวะหลังเนี่ยอ๋อ
ข้างหลังไตนะหลังไต
ไหนวะ กูงงว่าตรงไหนอ่ะเออ
โอเคพร้อมยัง
ตรงไหนล่ะครับมึงอยู่ไหนอะแสดงตัวกูเห็นหน่อย
โอ้ มาอยู่ข้างหลังอะ
สักที่หนึ่งในแมปเนี้ย
อ๋อเบสเอ้ยเออคุณเบสครับเอาไปครับ ส้นตีนมหาการ
อะไร
อ่ะเอาไปใครยังไม่มีธนูเอาไป
กู
เออไม่มี ได้แล้ว
โอเค
มีลูก
อ่ะ
ธนูอันเดียวเอง
มัน infinity นะ เออมีอันเดียวมึงก็
เหรอ
เออ
ยิงได้ ยิงเป็นพันรอบก็ได้
ไม่มีว่ะ จริงๆไม่มีสักอันเลย
เฮ้ยแลกของไม่ได้
มีแต่กระดูก แลกไหม
มึงแลกอยู่ใช่ไหม
ไม่ได้แลก
ไม่ใช่มึงเอาแลกแล้ว
กูแลกอยู่
แลกแล้วใช่ไหมเฮ้ยหันมาหากูดิ เร็วจะแลกก็รีบแลก
อ่ะครับโอเคเสร็จแล้ว
แต่ยัง
ต้องการอาหารเป็นหลักนะฮะ
รอแป๊บนึง
เออทาติอยู่ไหนทาติ คุณตายโอเคไปดักรอเลยตรงนี้ดิ
อืม รู้
ไป
เดี๋ยวไปต่อ
เราไปแอบดู spoil มา ใช่ป่ะ
เหรอวะไม่ใช่ว่ากูรู้เหรอ
ก็
ไม่เล่นเมื่อวานไง ไอ้เหี้ยเล่นเมื่อวานแล้วไฟล์วิดีโอแม่งหายอัดลงไม่ได้
โหดัง
แม่ง
ใครมาดูดโซกูวะ
เมียวตัวไหนวะ โอ้เมียวตัวไหนวะแม่งขัดเฟล
เฮ้ยขอบ้างดิ
เฮ้ยใครไม่ดูดธนูไปวะเมื่อกี้
เดี๋ยวใครมีลูกธนูสองอันขออันนึง
อ่ะผมให้เลยอันนึง
เอออันหนึ่งก็พอแล้วใช่ไหม
พร้อมไปแล้วครับไปเลยไปเลยไปเลย
กูมันไม่มีเลย เฮ้ยของกูรู้สึกเหมือนจะน้อยสุดนะ
เหรอ
อ๋อไม่ไปอ่ะ
โดนใครดูดไปอ่ะธนูกากๆ
ไม่ไปอ่ะ
ใช่กู
อันหนึ่ง
ไปดิป่ะ
อ้าว
เอ้า
เอา อ้าว
อะไรวะ
อ้าวเฮ้ย
อะไร
แป้งไม่ยอมวาร์ปว่ะ
เออ งั้นขอตัดคลิปนะครับ
ไม่เรามีวิธีอยู่นี่ว่ะ เออไม่มีแล้วโอ้ยเหี้ยไปไม่ได้แล้ว
ตัดไหมตัด
อ๋อมันต้องเข้าในนี้ใช่ไหม
เออใช่เข้าไปสู้กับบอลนะฮะ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวตัดนะตัดโอเคตัด
ทุบเลยได้ไหม
ตัดแล้ว มาต่อเลยนะครับ
โอเครู้แล้วแหละเมื่อกี้ทำไมยังไม่ติด
โอเค
เราลืมไปโบสถ์ใช่ไหม
ลืมคุยกับนักบุญเหี้ยลืมคุยกับบาทหลวงไม่ใช่นักบุญ
ขอโทษเลยนะครับท่านผู้ชมใช้เวลา
แม่งเสียเวลากับปัญหาโง่ๆไปกด
ไม่นานมากครับปะ
ถ้าเฟลอีกนะไอสัตว์กูแช่งไอ้เหี้ยคนทำแมปเนี่ย
สตาร์ท โอ้ ไหนวะ
มืดมืดบอสยังไม่มาครับบอสยังไม่มาครับ
อืม
เออก็ขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะครับเมื่อกี้ นี่น่าเฟลเลยเนาะ
ที่หลบภัยมึงนี่นะ คือจะบอกจริงอ่ะเราก็เล่นมาก่อนแล้วใช่ไหมครับอัดเมื่อวานเมื่อคืน ดอกอะไรมาวะ
มีเมียวตัวไหนทำเฟลวะ
เมียวตัวไหนทำ fail ไม่ใช่หรอกไอ้เหี้ยไม่ได้ fail หรอกไอ้เหี้ยไฟล์วิดีโอหาย
เสียงเฟซกูโอ้โห
เฮ้ย
ลืมปิดอีก
อุ้ย
นี่เหรอบอสมึงอะ
ยังไม่มาบอสยังไม่มา
ตบยากจังวะ
แม่งเร็วไงใครดอกซอมบี้เฮิร์ตเอาไหมผมนะหรือว่าคุณจะโยนลงมานี้ก็ได้
อะไรคือซอมบี้เคิร์ด
นะรอดู
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วใครเอา
เอาโยนลงไปใน hopper
hopper ไหนวะ
ไอที่มันบอกให้ put อันนั้นน่ะ put เดอุดมอ่ะ
อ๋อ
เหรอ
เย็ดเป็ดพุทธเดชอุดม <laughs>
<laughs> ไอ
ทับ
เฮ้ยเวิร์กนี่
สัตว์
นี่ค่ะ
ฮาเว้ย
พาดพิงไอ้เหี้ย ใส่ไปเลย <laughs> เร็วไอ้สัตว์
อ้าว
เดี๋ยวไปไอเดี๋ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยวคลิปกูโดนแบน
ไม่เห็นกลัวเลย
ไอสัตว์ไม่ใช่ channel มึงนี่หว่า
เออว่ะ channel กูก็ลืมแล้วเฮียไหนกูได้ขีกแล้วเดี๋ยวทิ้งให้
ชี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมา
อ้าวมืดแล้วไง
ไอ้เหี้ยมืด
เฮ้ย
ทำไมครับ
เดี๋ยวนึง
เฮ้ยมาแล้วบอส
ตัว กลัวที่ไหนอะกลัวที่ไหนอะกลัวที่ไหน
อย่าให้แม่งตบนะมึง หัวใจดำอย่าเพิ่งบวกอย่าเพิ่งบวกหัวใจดำอย่าเพิ่งบวก
โอเคมาแล้วครับ
หัวใจอะไรถึงบวก
หัวใจต้องหัวใจให้เป็นสีธรรมดา
ปิดเฟซมา
เออ อุ๊ยอุ๊ยไอสัตว์ ไอสัตว์ทำอะไรมึงยังทำอะไรมึงทำอะไรมึงยัง
หนีอีกแล้ว
มึงวาร์ปได้
อีเหี้ย Slender Man
เว้ยแม่งดราก้อนบอลเหรอวะ
แล้วก็ดราก้อนบอลอะไรมึง
โอ้
ผิดเรื่องปะ
อุ้ยไอ้เหี้ยจะตายแล้ว
ดราก้อนบอลเหรอมึงดราก้อนบอลเหรอฮะมึงเป็นโงกุลเหรอ
มึง
เฮ้ย
ฮะไอเบจิต้าเอาไปแล้วเป็นไงเจอกูตบเข้าฝั่งเลย
แฟนตาซีเหรอ เฮ้ยใครได้ช่วยบวกกูแทนกูดิเหี้ย
เดี๋ยวกูบวกให้เดี๋ยวหาก่อน เจอแล้ว
มาเลยซัด
เล็งธนูรอแล้ว
เจอดราก้อนบอลแน่ดราก้อนบอลดราก้อนบอล
ยิงโดนมั้ยวะ
อ่ะไปแล้วอะไรวะ Look up in the sky ข้างบน
ระวังดาวตก
คืออะไร อ่ะกูว่าแล้วนี่ไงที่กูกดแล้วมันจะเบิร์นอะไรเงี้ย
กระตุกกระตุก
ตุก ตุก
เออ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 กระตุกเออ
เออกระตุกกระตุก
โอ้ย กระตุกสุดๆมาละ
โอเครอเบสอย่าไปยืนตรงนั้นครับอย่าไปยืนตรง
รีบ มืด
Nether ครับ
มานี่
ยืนทีนี่มึงเอ้ยล่อมาล่อมา ล่อมา
อย่าล่วงนะไอ้สัตว์
ล่วงทีนี่มีเฮอ่ะ มันจะไม่เสียเวลาคลิปนะ เอ้ยจะตบอีกทำไมเรา มึงบอกซับพุชนี่ง่ายนะ ลงไป
เย้
โอเคถือว่ารอบนี้
ฟิว
อันเนี้ยเร็วกว่าที่เราถ่าย
ไม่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 อะไรวะเลือดกูเหลือนิดเดียวแล้วเนี่ยขอบ้างขอบ้างขอบ้าง เฮ้ยแมวแป๊บนึงนะแป๊บนึง โอเคเดี๋ยวเขาขอของวางไว้กล่องได้ป่าวะ
ต้องกด you order เลยต้อง take you order ว่ะ
เฮ้ยขอไก่
แยกย้ายเข้าของ
ขอสเต็กแล้วกัน
อุ้ย ไก่เยอะจังวะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มีอะไรน่าใส่บ้างวะ โอเคมีแค่นี้แหละมั้ง โอเคเสร็จละ
โอเคธนูมีพร้อมมาแล้วใช่ปะ
เฮ้ยธนูยังไม่มีว่ะอย่าเพิ่ง โอเคแล้วมีละ แล้วก็ขอไก่เอ้ยไก่ไม่เอาดีกว่าปะโอเคยัง
โอเคแล้วก็
โอเคแล้วลงเลยนะเซฟ
ลงเลยครับลงเลยครับ มาลงไปต่อครับ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ก่อนจะทำอะไรจำด้วยนะว่ามันมีอะไรเดี๋ยวไม่ใช่เหมือนเมื่อกี้นุ้ย
มา เออว่ะ quest เสร็จยัง quest 3ต้องอ่าน quest ก่อนนี่เฮ้ย ลืม
โอ้ถ้ากูไม่พูดขึ้นมานี่
Enter School Cave ปะกดเลย
แล้วกูก็เองอ้าวเฮีย
มึงไม่ได้มีทางแย่งสิ่งกูได้หรอกไอสัตว์นี่แหละครับมหาภัย
เจอแล้วเหรอ
ระเบิดคายปรมาณูเหี้ยหายอยู่สักอย่าง
ไป
แล้วแกไปถึงด่านไหนกันวะ
กูไปถึงนู่นแล้วไป
เฮ้ย
Nether แล้ว
อ๋อแล้วจะจบยัง
เราจะมาสู้กับ เรามาสู้กับไททันสูง60เมตรถุย
เฮ้ยใครจะเอาของอยู่ตรงนี้นะเว้ยอะไรวะ ธนูฮาเลมเชค
หนูหาเล่มเช็คพ้องอ่ะ
อ๋อมันเขียนกูเห็นอ่านมันเช็คเช็คเลย
ยิงตา
อ๋อเหรอแต่ไม่รู้อ่ะ
อู้หู
เออ ต้องยิงใช่
หน้ากูเลยโอเคบอดไปหนึ่งข้าง รู้สึกเหมือนเล่นเฮียสักอย่างอะที่แม่งแบบให้ยิงตา
อ๋อมาแล้ว
creeper บิน
อ่ะเราต้องเปิด OP เราเล่นไปด้วย
โอ้โหตีไกลยังวะ
ถุย
ไอ้สัสกูลืม OP กูลืมปิด OP มึงเลย เฮียเล่นเพลิน
ไม่แหละ
อุ๊ยไอ้สัส
เออ
คือผมแนะนำเลยนะเก็บ gunpowder ไว้ เชื่อผมสิ คุณจะรู้แหละว่ามันมีประโยชน์ในตอนไหน
เก็บ
ยิงเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเก็บ gunpowder ไว้ด้วย
เฮ้ยตกลาวาเฮียแล้วไง
ไป
บ๊ายบาย
ไม่เป็นไรใช่
จะตายแล้วเกิดใหม่ซะ
ตายแล้วมันจะเกิดใหม่เกิดตรงนี้แหละแถวๆนี้แหละ
โล 12เองเฮีย
แต่มันจะแหลก
โอ้แหลกมากโอเคหายแหลกแล้วไปต่อ
นี่ creeper บินไอ้สัตว์
ตีไม่ติดเลยว่ะแหลกอยู่
เอ้ย
มึงลองไป
เบสอยู่ประจำการตรงนั้นไปเลยรอแม่งบอกให้ยิงตามอะไรมันก็ยิงเลยนะ สมมติกูบูมาเอง
มันแหลกอยู่เนี่ย
มึงลองไปตายที่นรกดิ
โอ้โหโอ้โอ้ ทำไมดาบหมามันตกกูไกลยัง
มันแหลกจังวะ
ใครได้ ไอ้ gunpowder ยิงตา ส่งกูขึ้นข้างบนได้เร็วมาก
เดี๋ยวยิงให้ยิงให้ไปไปไปเลย
มาบังอะไรกู
ไปแล้วเว้ย โอเคยัง
ไฟ creeper gunpowder เออจึ๊บ ไอ้สัตว์ต้องต่อหน้าต่อตากูเลย
<laughs>
ใครจะเอา gunpowder บอกนะเว้ย
เอ้ยให้ใครมึงเก็บไปก่อนเก็บไปก่อน
เฮ้ยเหี้ยกูทิ้งผิดอีกแล้ว
เดี๋ยว อีกนานกว่าเราจะได้ใช้อ่ะ ต้องเก็บไว้ให้ดี
ตีกูจังฮะมึงตีกูจังฮะ
ไอ้นี่ก็เตียงเลยเหี้ย
ตีต่อเว้ย
เมื่อไหร่มึงจะให้กูเข้าอะทีวะ ปากมึงไงฮะ
gunpowder เก็บ
รู้สึกว่าคุณไอรอนแมนจะโซน้อยนะ
เออ โอ้โหไอรอนแมนหรืออะไรวะเนี่ยไม่ช่วยคนไม่ได้เลยโดนแต่คนฆ่าเนี่ย
เราจะไม่เข้าไปในป่าครับเร
เฮ้ย ระเบิดอะไรนักหนาวะเนี่ย
กระตุกเลยอ่ะ
าจะไม่เข้าไป
กูก็เจ็บเป็นนะเว้ย
เราจะไม่เข้าไปให้มันแดกกับเอเลน ถุย
มึ
กูจะตายอีกแล้วนะเว้ย
งอย่าผิดเรื่อง
เฮ้ยสมมติถ้าเกิดโซกูหมดจะเป็นไรปะวะ
ก็ติดลบไงไม่เป็นไรเกิดขึ้นอ่ะ
แล้วไม่ไงต่อ
คือสกอร์มึงก็จะเหี้ยขึ้นมาทันที
อ๋อก็แค่สกอร์เฮียใช่ไหม
เออใช่
อ๋อ ไม่สนใจหรอกเฮียอย่างนั้น กูให้คนดูฮาๆก็พอละหาเล่นมุกที่แม่งไม่แปลกเท่าไหร่
กูว่ามึงเล่นมุกทุกมุกก็แป๊กหมดเลยอ่ะ
<laughs> เอ้ย ไม่แปลกเว้ย
แม่ง
นี่ชุดอาย
โอ้โห
ชุดอาย
ยิงอยู่กูยิงอยู่
ไม่โดน ไม่โดน ไม่โดนโอ้มึงจะโดนให้กูยังเนี่ย
โดนแล้ว
เออโอเคโดนทักที ลงได้ยังเนี่ย
เหมือนจะยังไม่เข้าได้ละเข้าปากเลย
ไปเข้าป่ามันดิ ไปมันแดกซะ
เข้าเลยเหรอ
ไปให้แม่งไปมอบซะ
เข้าไง
ไปเป็นอาหารไท
เข้า
โอ้ย
ทันซะ
อีเหี้ย
เฮ้อ เข้าไง ผ่านไฟเลยเหรอ
ไปเป็นอาหารไททันซะ
โอ้
เฮ้ยอ่าน quest อ่าน quest อย่าลืม
quest 4เสร็จแล้วนะฮะต่อมาจะเป็น side quest ใช่ไหมวะ ใช่ side quest ต้องไป farmhouse นะฮะ
ทำไง
ก็กลับสิครับจะอยู่นี่ต่อหรือไงหรอ
เออว่ะ ฉลาดไม่น่าเข้ามากับมึงเลย
จริงกูเข้าคนเดียวก็พอแล้วนะ
เฮ้ยขอหนึ่ง
ไม่สนนะกูโดแล้วกูวิ่งแล้ว กระตุกไอ้สัส ไปผมไปละบ๊ายบาย
เออไม่เอาดีกว่าไปเถอะใครเอาก็ไปเถอะ
กลับละ บ๊ายบาย
ไปด้วย
เดี๋ยวเก็บ gunpowder ก่อนยังมีเศษอยู่ไหม
เอ้ยไม่ต้องละเอาของเขาไปก่อนใจมานี่ก่อนหันหลังมาดิ
มาเนี่ยมา
มานี่มานี่มาอยู่ตรงนี้
เอามา
เอาทิ้งให้ ไปเข้า
โอ้แม่งมี21อัน
ไอ้ไม้ได้
สบายแล้วชาติเนี้ย
กูมี25อัน
ถ้ารวมกันก็40กว่าอัน ไป farmer
โอ้โหกล่อง
ไป farmhouse กัน
เออไม้ถ้าเกิดเขาให้การออเดอร์แล้วมันแลกได้มาให้ด้วยละกันมีรายได้ดีๆเอามาให้ด้วย
ไม่มันต้องเอาไปใช้ในด่านอื่น
อ๋อเออนานปะ
ไกลไกลอยู่ไกลอยู่
โอเคเริ่มนั่งนานแล้วอ่ะเริ่มปวดตูด
ปวดตูดก็ยืนเล่นดิครับ
บ้าวะเขียนยืนเดี๋ยวเปลี่ยนท่าลง
โอ้ท่ายาก
ท่านั่ง
โอ้เล่นทายา
เล่นท่ายากเก่งนะเราเนี่ย เฮ้ยมึงเลิกแลกสิครับกูจะแลกบ้างครับ ไม่รู้ว่าแลกทำไมเนื้อแม่งก็เยอะเหลือเกิน
แรกเลยวะ
เราแม่งไปทางไหนวะ
ไป ทางนั้น
ทางนั้นนะทางไหน
มันได้หาฟาร์มเฮาส์ใช่ไหม
ใช่ฟาร์มเฮาส์ โอ้ไม่ต้องหาอะไรเหี้ย วิ่งไปไหนก็เจอ
รอด้วย
เร็วดิเฮ้ยรอก่อนรอ
ช้าสุด
เดี๋ยวได้แหละได้แหละ
คุณเบสก่อนรอคุณเบสก่อน
คุณไอรอนแมนต่างหากป่ะ
เฮ้ย เมื่อกี้ map ไปโหลดอ่ะผมเห็นเนี่ย
ตรงนั้นไง ใช่ป่าวะ
เชี่ย
ใช่ป่าวะเออใช่ใช่ใช่ตามมาตามมาผมจะลอกนู่นลอกทาง เอาหาย ไปไหนกันหมด
อยู่ไหนวะ
Creeper โอ้โห ดูกี่ตัวนั่นน่ะ ไปดูคลิปผมเองนะจะได้รู้ว่ากี่ตัว
ไปดีวะ
ตู้
ไปไหน
แม่งโผล่มากี่ตัวก็ไม่รู้
โกโก้
ไปเข้าบ้านครับ
โอ้โหฟาร์มสวยดีจัง
อลังการไหมล่ะมึง
เออใหญ่ดี
มึงจะทุบทำไมวะ อ้าว กูรู้แล้วกูจะกรีดทำไมวะ
ตัวเฮียอะไรเนี่ย
ตัวสลามไงครับ
ตัวอะไรเนี่ย ทำอะไรได้
เออบน
ปั๊มโซได้เลยอ่ะเอาง่ายๆ
เยอะจังเลย กูอยากเล่นฮอน
ไปเล่นดีครับ
เอาฮอนมาผสมกับ Minecraft โคตรเท่เลยเฮีย
โอ้มาครับมุมมองแบบ เยี่ยมี skill ด้วยไอ้สัส
ไม่ใช่ Thank you สเต็งอะไรวะ
thank you
เออกูรู้แล้วแต่กูอ่านเฉยๆกูรู้
ขอบคุณคนแปลกหน้า
อ๋อ
แต่ไมครับมุมมองกับฮอนก็ไม่ค่อยไหวนะ
ไปลง เหี้ย อ้าว เปิดไอ้สัตว์
Double Trade ไหนวะ
ไป
ออกเลยเหรอ
ไม่ต้องฟังแม่งภาคข้าม
ไปไหนต่อ
ไปสลาม
ไปไหนต่อ
ไปไหนวะ ไป Slime Queen ไปหา Slime Queen นั่นแหละ
โอเคสลามตัวใหญ่ใช่ไหม
มันทางไหนวะอ๋อทางนี้ อ้าวทาตีอ่ะ
หึมีอะไรเหรอ
ตาตี
ตาตีโดของอยู่เหรอ
หาย
มึงอยู่ไหนอ่ะ
เหรอวะ เดี๋ยวรู้มาตามทาง
อย่าบอกนะว่ามึงลงไปแล้วอ่ะ โอ้โหไอ้
เออ
โอ้ยเฮีย
เหี้ย
กูถึงว่ากูเห็นชื่อใครอยู่ตรงนี้เฮีย อ่ะไอ้ไตจริงๆด้วย
กูว่าแล้วไอ้เหี้ยหายังไม่เจอ
ลงซะเร็ว โอ้ใช่ชื่อไตเว้ยกูเจอชื่อเนี่ยสลาม สลามคิง ตายแล้ว
มีลูกอีกนะ
นิดเดียว
เฮ้ยเอาไอ้ของดอกไม้ผม
อะไรวะ Queen Entrance อ่ะทิ้งละ
เอามา ถ้าดีนะที่กูไม่ใช้ถ้ากูไม่เปิดเซิร์ฟได้ plugin เนี่ย
แล้วคีแม็กมาทำอะไรได้
คิดว่าเอาไปกินได้ ทิ้งไป
ทิ้ง
ได้
เถอะเหี้ยไม่มีประโยชน์อะไรนั้นอ่ะ
เออหรือบอกเลยถ้าเสียงไมค์กูช็อตก็ขออภัย
เสียงไมค์ใช้กูเลยเหรอครับ คุณไม่สุภาพเลยเนี่ย
ไม่ไรหรอก
ไม่ได้หรอกเราไม่ได้ถ่ายคลิปอยู่แล้วพูดเล่นนะ
ภาษาแคสเกมด้วยกัน
ไม่รอกันเลยว่ะกูยิ่งไม่รู้ทางอยู่
มันก็เดินขึ้นมาสิ เพราะผมรู้ทางไงผมก็เลยเดินมั่วเลย
ใช่ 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 โอ๊ย แม่งเอ้ย กูยิ่งไม่รู้ทางว่ามึงไปไหนกันแล้วเนี่ย
ตาตีไปรับหน่อยตาตีไปรับหน่อย
อ้าว
อ่ะกูไปถึงตรงนั้นแล้วไอ้ตรงถ้ำนั่นน่ะ กำลังจะไปอยู่
กูยังอยู่บ้านอยู่เลยเนี่ย
เฮ้ยมึงหัดรอคนเขาบ้างสิ
นี่ขึ้นมา โอเคเจอละไป
ได้โกนาเก็ต 3อัน
เดินไปเลย
โอเค
กูมี3อัน
เฮ้ย ไปหยิบไว้หน่อยอันหนึ่ง
เฮ้ยกูมีเศษทอง3อัน
มันได้มามันให้เลย
อ๋อ
หา
ถึงว่ามาจัง
เฮ้ยโกนเก็ตอะแบ่งมาหน้าอันหนึ่ง
ไม่มันให้เลย
หรอเออวะ
ให้หา
ลืมเลย
ภูเขาเหรอ
เอาเฮียหายสัตว์
อะไร
กดเทศหาย
โอ้โห
เฮ็ดเป็ด
ไอ้เหี้ย
กูไว้ไหนวะเนี่ย
ตาตีมึงไปมึงหัดรอคนที่เคยเล่นแต่ไม่รู้ทางมึงดิ
อยู่ไหนวะไอ้มาอยู่ไหนวะ
กูต้องหามึงใช่ไหมเนี่ย คุณเบสครับ
อีกแล้ว กูไม่รู้ทางไอ้เวร
อ่ะเอา TP มาอ่ะ TP มา โอ้โห creeper กี่ตัววะนั่นน่ะไอ้เหี้ย
ไม่ต้อง กูเจอแล้วไม่ต้องแล้วกูอยู่หลังมึงเลย กูยิ่งถึงไม่อยากไปกับมึงเลยนะเนี่ย แหมควาย creeper กูเร็วกว่ามึงเว้ย
ตาตีแม่งโซเยอะไปไหนวะ
ไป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 เลยไปเลยกูเห็นแล้ว
ข้างหลังกูนี่เอง เฮ้ยตาตีมึงมารับหน่อยดิ
แม่งเอ้ย nugget หาย เออ
อ่ะทางนี้
เฮ้ยไมค์ nugget หายเฮีย
นักเก็ตหายเหรอ
เออ
เฮ้ยผิดทางแล้ว
ไปซื้อใหม่สิ ไหนมึงไหนมึงวะมึงอยู่ไหนเนี่ย
ออกไปแลกของเหรอ
กูอยู่ข้างหลังเนี่ย
เดินตามทางดิ
อ๋อ เฮ้ย
เออเจอละ ไม่ nugget กูหายเฮียหายไป3อัน
หายหรือได้
เมื่อกี้มันอยู่ในข้างในเลยใช่ป่ะที่มันไม่ต้องใช้ปุ่มกดกูกำลังจะมาวางที่มันให้มันกดเลข3แล้วจะมาใช่ปะกดมาวางเสร็จแล้วแม่งหายไปไหนไม่รู้กูนึกว่ามึงกูทิ้งไปแต่ก็กูไปเดินเก็บก็ไม่มีเฮียหายไปไหนวะ
ไอ้เหี้ยมาปั๊มโซคนเดียวจำไว้ฮะ เจอตาที่เจอตาตี2121อย่าไปเล่นด้วย
เฮ้ย
เพราะ
ทางแม่งก็โคตรรันทดเลยมึงไม่สร้าง
ไอ้เหี้ยชอบไปก่อนคนแรกไปดิ ให้พิธีกรเขานำเราเป็นตากล้องไม่นำสไปเดอร์หายตัวได้นะ
ไหนวะ ใช่เหรอ
เห็นแต่ตาไง
ไอสัตว์เห็นแต่ตาเฮีย
ลงล่างใช่ป่าวะ เอ้ยมันมีทางขึ้นเหรอวะ
ลงล่างอะถูกแล้ว
เอ้ยขอปรับ สูง ก็ สูงไปนี่หว่า อ๋อตรงนี้นี่เอง ลองกดปุ่มสิครับ
กูได้แล้ววะเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย
คน
อ๋อคนใส่หัวน่ะเหรอ
ซอมบี้ใส่หัวหา
เออใช่ เอาดีว่า เนี่ยเฮ้ยกูขอนี่ดิกางเกง
กางเกงไอ้เหี้ยพังแล้ว
มีป่าวะเออโอเคพอดี เออช่างแม่งเถอะเอามาเถอะงั้นกูก็เก็บอันนี้ไว้ กว่าจะพังเหี้ยนานจริงๆ
กางเกงกูพังมาแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเอาเย็นใจเอาไปก่อนเกะกะ โอ้กูไม่เอาก็ได้วะ
ได้ ยินเสียงอะไรบ้านผมก็ขอโทษด้วยครับ พอดีมาที่บ้านแม่งส้นตีนไอ้สัตว์
ไม่ต้องสนใจ
อย่าให้กูต้องขึ้นนะกูเตะมึงคอหักได้ไอ้สัตว์
ปะ โอ้โห เอ้ยอยู่ไหนครับ
เยอะนะเนี่ย
มา ไอ้นี่แหละเราจะเอ้ยถามจริงเราอัดไปกี่นาทีแล้วเนี่ย
ไม่รู้ดิ
เวไปดูนะเว้ย
หรือว่าจะไป part เดียวจบ
เดี๋ยวเวลาป้าต่อเลยครับ ข้างบนข้างบน
part เดียวจบห้อง
อาจจะเป็นสองสาม part นะฮะ
เออ part เดียวจบก็ได้ นี่กูได้ของจากซอม
เออได้อีก เดี๋ยวขึ้นไปหน้าเดี๋ยวขึ้นไปข้างหน้าปราสาทเดี๋ยวตัด part ละ
สเกลตันดาบ เลย
ปะ
เฮ้ยไปไหนกันแล้ววะเร็วจังวะ
อุ้ย เหี้ย
กูลังหา เฮ้ยใครมีอะไรของกินขอมาดิสักหน่อย
บอกเองแม่งมีคนบอกเองว่าจะไม่ให้ติดเรทเนี่ยนะไม่มีคำหยาบสุดท้ายกูก็พูดเอง
กระตุก โหดก็ เออ
เฮ้ยเร็วๆขอนี่หน่อยขออาหารหน่อยใครมี
มึงสิครับ กูยิงอยู่
นั่นไงคำหยาบ
เฮ้ยไม่เอาอาหารนะ โอ้โหวาร์ปกันทุกคนเลย ขอไปครับหัวเซิร์ฟเน็ตตอนนี้เน่า
แต่มันแหลกๆวะ ถ้าไม่แหลกนะกูก็เก็บมันได้ทั้งแมปแล้ว
อ่ะพูด
เซ็งเป็ดเลยนักเก็ตหายเอาไงดีวะเนี่ย
งี้อีกแล้ว ลงไปทำอะไรอ่ะ โอเค
ทำไมจะอ่านเวเขาก็ไม่เอาละ
โอเค มาเร็วสิ เออ อุ้ย ใครยิงกู มันต้องมีบ้างนะคำหยาบ ใช่ไหมครับ
ต้องการนักเก็ต
โอ้ออกสไตล์อีกแล้ว
ไป เปิดฮาเลมกับ
ใครขโมยของ
อาริม
ซอมบี้
กูไปใหญ่กูรู้นะ
ซอมบี้พ่อง
ฮาเลมเช็ค
ก็
เออ
โคโรเตโลเอ้ย
จะตัดก่อนไหมอุ้ยเหี้ยค้าง ตัดก่อนไหมครับ
โอเคเดี๋ยว เอาเป็นว่าตัดแค่นี้ก็ได้
บอกลาทุกคนเลยครับ มึงบอกแค่นี้เองเหรอ
โอเคไปแล้วครับ
โอเคครับ
มาดีไปแล้วครับ
บ๊ายบาย
หรือจะบอกอย่าง
ไปแล้วไป
เย่เย่เย่
อื่นเหรอ
แล้วไปแล้วไปแล้วก็ออกไปดิไปแล้ว
ไปแล้วจริง